โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 75 10 คะแนน การเคลื่อนไหวของฉินเฟิงลื่นไหลราวกับสายน้ำเพียงรูปไล้ชิ้นส่วนจักรกลก็ถูกสับเปลี่ยนตำแหน่งและหากเพ่งมองอย่างใกล้ชิดก็จะทราบได้ว่าเขาสามารถจัดเรียงลำดับในการประกอบมันได้อย่างแม่นยำ คลิกคลิกคลิก มือของฉินเฟิงขยับไหวอย่างรวดเร็วจนเกือบจะเห็นเป็นภาพลวงตาต้องทราบนะว่าร่างกายของเขาได้รับการเสริมแกร่งไม่ว่าจะเป็นในด้านพละกำลังความว่องไวหรือความยืดหยุ่นไม่เพียงแค่นั้นแต่ฉินเฟิงยังเคยดูดซับพลังสมาธิของเฮอร์ลี่มือปืนเลเวล F ซึ่งครอบครองการรับรู้ที่ทรงพลังมาเป็นของตัวเองด้วยเหตุนี้เองการวิเคราะห์และการประกอบจักรกลเบื้องหน้านี้จึงเป็นเรื่องง่ายได้สำหรับเขายิ่งมีอาจารย์หยางคอยนำในช่วงแรกแล้วยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงในจะเรื่องที่ในชีวิตก่อนหน้าชินเฟิงเคยเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณมาก่อนและในช่วงแรกๆเขามักจะพกปืนติดตัวอยู่เสมอเพราะท้ายที่สุดแล้วปืนเป็นอาวุธที่ใช้โจมตีระยะไกลในขณะที่ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณก็มีช่วงเวลาที่พวกเขาไม่สามารถเข้าประชิดตัวศัตรูได้เหมือนกันช่วงแรกๆชินเฟิงเริ่มต้นจากศูนย์เขาแทบจะไม่มีเงินติดตัวเลยในขณะที่ปืนเป็นอาวุธของพวกเศรษฐีและการซ่อมแซมมันก็มีราคาแพงมากดังนั้นชินเฟิงจึงมักจะต้องซ่อมพวกมันด้วยตัวเองอยู่เสมอการประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันเลยเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับเขาสำหรับเพื่อนคนอื่นๆในคลาสผู้ใช้ ability การประกอบชิ้นส่วนปืนเป็นอะไรที่เข้าใจได้ยากสุดๆอย่างไรก็ตามยามเมื่อชิ้นส่วนเหล่านั้นอยู่ในมือของชินเฟิงพวกมันกลับเปลี่ยนรูปร่างได้ในพริบตาเดิมอาจารย์หยางยังคงประมาทและต้องการจะพ่นคำดูถูกถักถางสักนิดๆหน่อยๆทว่าเมื่อเงยหน้าขึ้นตนกลับพบว่าชินเฟิงได้ประกอบปืนเสร็จแล้วไปครึ่งลำนี่มันเป็นไปได้อย่างไรกันเวลาเพิ่งผ่านไป5วินาที6วินาทีเท่านั้นไม่ใช่หรืออาจารย์หยางจ้องมองฉากนี้ด้วยความไม่อยากจะเชื่อพยายามเร่งมือให้เร็วขึ้นทว่าเนื่องจากภาพตรงหน้าทำให้เกิดความตื่นตระหนกสับสนในจิตใจระดับความเร็วของเขาจึงลดหลั่นลงแกรกชินเฟิงประกอบชิ้นส่วนปืนทั้งหมดเข้าด้วยกันปืนพกหวนคืนสู่รูปลักษณ์สมบูรณ์แบบดังเดิมติ๊กใช้เวลาประกอบปืน 9.31 วินาทีและในอีกวินาทีต่อมาสองหูของอาจารย์หยางก็อื้ออึงไปด้วยเสียงสนั่นปัง ชินเฟิงยกแขนขึ้นด้วยท่วงท่าแสนสบายเขายิงออกไปโดยไม่มีการเล็งใดๆทำแบบนั้นไม่ถูกเป้าแน่นอนอาจารย์หยางพูดกับตัวเองเขาคาดหวังว่าการโจมตีของฉินเฟิงในครั้งนี้จะพลาดเป้าโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามเสียงของจักรกลมิอาจหลอกลวงผู้คนได้10 คะแนนปังปังปัง10 คะแนน10 คะแนน10 คะแนนปัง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  เสียง10คะแนนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไปพร้อมๆกับเสียงรั่นไกและทุกๆนัดจะมีเสียง10คะแนน10คะแนนดังตามขึ้นมาคล้ายกำลังประชดประชันขณะที่ในเวลานี้ปืนในมือของอาจารย์หยางยังประกอบไม่เสร็จด้วยซ้ำชินเฟิงวางปืนพกคืนลงบนโต๊ะอย่างสงบและด้วยเสียงกระแทกกับพื้นโต๊ะนี่เองที่เรียกสติของอาจารย์หยางกลับคืนเขานิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาบนใบหน้าคล้ายกับมีควันขโมงลอยขึ้นเหนือหัวเจ้าตัวคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะให้มีรอยแยกมิติเกิดขึ้นจะได้มุดหนีเข้าไปให้พ้นเสียอาจารย์หยาง ผมสามารถทำคะแนนได้เต็มในการทดสอบแบบนี้เรียกว่าผ่านการประเมินอย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ ชินเฟิงกล่าวอย่างเฉยเมยแน่นอนว่าการเดิมพันก่อนหน้านี้ของผมเป็นแค่ลมปากที่พ่นออกมาเพราะความโกรธคุณไม่ต้องคิดจริงจังกับมันก็ได้ พอได้ฟังใบหน้าของอาจารย์หยางก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอมเขียวนักเรียนคนนี้กำลังสาดเชื้อเพลิงซ้ำลงในกองไฟสำหรับอาจารย์หยางปัจจุบันต่อให้เขาไม่คิดจริงจังกับคำพูดแต่ตนได้เสียหน้าไปแล้ว เคร่ง ชิ้นส่วนจักรกลในมือของเขาถูกโยนลงบนโต๊ะปฏิบัติการอย่างแรง ในเมื่อฉันไม่สามารถสอนสั่งนักเรียนอย่างเธอได้ถ้างั้น เธอก็เป็นคนสอนนักเรียนทั้งคลาสเองก็แล้วกัน สิ้นประโยคนี้อีกฝ่ายก็หันหลังกระดิกหางหนีไปทันที อาจารย์หยางปิดประตูกระแทกเสียงดัง ตลอดทั้งสนามยิงปืนเงียบงันไปพักหนึ่งชินเฟิง นายมันสุดยอดไปเลย แววตาของเจ้าหยูฟุ้งไปด้วยความชื่นชมในเวลานี้เพราะเมื่อวานอาจารย์หยางเองก็เคยแสดงฝีมือในการยิงปืนของตัวเองให้นักเรียนในคลาสได้รับชมเหมือนกันแต่เขาก็ยังยิง10คะแนนได้แค่4ครั้งเท่านั้นส่วนที่เหลือได้แค่9คะแนนพอยิงครบเจ้าตัวก็บ่นว่าพลาดอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตาม ท่าทีของชินเฟิงที่ยิงออกไปกลับดูสบายๆทั้ง10นัดถูกส่งออกไปโดยไร้ซึ่งความรังเลใดๆช่วงเวลาในการประกอบปืนพกเองก็เร็วมากเมื่อเทียบกับอาจารย์หยางแล้วคนละชั้นกันเลยชินเฟิงสอนพวกเราบ้างสิใช่ๆอาจารย์หยางไปแล้วนายต้องสอนพวกเรานะไม่มีอาจารย์แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน พอเขาไม่ได้ใส่ใจพวกเราสักนิดไม่พอใจก็ไล่ออกอย่างนั้นเหรอเขาลืมอะไรไปหรือเปล่า พวกเราเป็นผู้ใช้ ability นะ เป็นกำลังสำคัญของชุมชนในอนาคตถูกต้องฉันรู้สึกได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ว่าอาจารย์หยางจงใจกลั่นแกล้งพวกเราชินฟงมองเพื่อนร่วมชั้นรับฟังว่าพวกเขารู้สึกไม่พอใจกับอาจารย์หยางขนาดไหน อย่างไรก็ตามชินเฟิงได้ข่มอาจารย์คนนี้ไปแล้วและเขาไม่ทราบว่าอาจารย์หยางจะกลับมาสอนวิชานี้แก่คลาสของตนอีกหรือไม่แต่ยังไง การเรียนของวันนี้คงล่มอย่างแน่นอน ยังพอเหลือเวลาอีก10 นาทีก่อนจะจบชั่วโมงเรียน งั้นฉันจะสอนเทคนิคง่ายๆให้กับพวกนายก็แล้วกัน เมื่อฝูงชนได้ยินว่าฉินเฟิงต้องการจะสอนจริงๆ พวกบางคนก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที ขณะเดียวกันบางคนก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าฉินเฟิงจงใจทำเป็นเท่สำหรับนักเรียนผู้ใช้ ability ทั้งหมดมาจากโรงเรียนระดับกลางที่มีสถานะแตกต่างกัน แต่เพียงเพราะพวกเขาโชคดีสามารถปลุกพลังพิเศษได้ เลยมีโอกาสได้ร่วมชั้นเรียนอันยอดเยี่ยมของสถาบันระดับสูงแห่งนี้ กล่าวได้ว่าส่วนใหญ่แล้วคือคนที่มาเพราะโชคเท่านั้น มันเลยมีทั้งคนที่รัก จะใฝ่รู้และคนที่ไม่ชอบฉินเฟิง จึงไม่สนใจเรื่องนี้มากนัก การประกอบอาวุธปืนให้เก่งก็ถือเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีเหมือนกัน แต่ข้อได้เปรียบจริงๆของพวกเราจะเป็นในเรื่องของการเล็งยิงปืนต่างหาก เพราะผู้ใช้ ability คือผู้ที่สามารถปลุกพลังสมาธิให้ตื่นขึ้นมาเองได้โดยธรรมชาติ ดังนั้นบ่อยครั้งจึงมักจะทำอะไรอะไรได้ดีกว่ามือปืน ซึ่งปืนน่ะเป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้น สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือคนที่ใช้มันต่างหาก ฉินเฟิงอธิบายบางส่วนของพลังสมาธิ ว่าสามารถหลอมรวมมันให้เข้ากับการใช้อาวุธปืนได้ เพื่อนๆนักเรียนเองก็ซึมซับความรู้นี้อย่างรวดเร็ว นักเรียนบางคนที่มีพลังสมาธิแข็งแกร่ง พอรู้แนวทางก็ถึงขั้นสามารถยิงเข้าเป้า8 คะแนนได้อย่างไม่ยากเย็น และเนื่องจากในหลักสูตรของอาจารย์หยางมีกระสุนอยู่ไม่จำกัด เพื่อนๆนักเรียนเลยทดลองยิงกันอย่างสนุกสนาน กระทั่งเพื่อนๆก่อนหน้านี้ที่ดูจะไม่พอใจกับท่าทีของฉินเฟิง ก็ยังเข้ามาร่วมวงและสนุกไปกับมัน หลักสูตรในช่วงบ่ายเป็นการแนะนำเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ฉินเฟิงจึงไม่ลังเลเลยที่จะกลับไปยังห้องสมุด แต่ระหว่างทางเขาดันถูกเฉิงเฉาติดต่อมา บอกให้ไปยังสำนักงานของอาจารย์ผู้ใช้ ability แม้เฉิงเฉาจะทราบว่าฉินเฟิงเป็นพวกหาเหาใส่หัว แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะหามันมาได้มากถึงเพียงนี้ นี่เพิ่งจะเริ่มเปิดเรียนได้แค่2 วันเท่านั้น แต่เขากลับสามารถทำให้อาจารย์วิชาปืนไม่ชอบขี้หน้าซะแล้ว ฉินเฟิง ฉันได้ยินว่าเธอใช้เวลาแค่9 วินาทีเท่านั้น ในการประกอบปืนพกทีหนึ่ง แถมยังยิงเข้าเป้า10 คะแนนทุกนัด เธอไปเรียนรู้ทั้งหมดนี้มาจากใครกัน เฉิงเฉาถาม ฉินเฟิงทำตาใสแหววกล่าวโกหกออกไป ผมไม่ได้เรียนรู้มันจากใคร ยิ่งไปกว่านั้น อาจารย์ยังไม่ลืมนะครับ ว่าพลังสมาธิของผมแข็งแกร่งมาก ดังนั้นการยิงให้ถูกเป้าคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรถูกไหมครับ เฉิงเฉารู้สึกจุกในอก แน่นอน เขายังไม่ลืมว่าพลังสมาธิของฉินเฟิงน่ะอยู่ในระดับ S แต่เรื่องพวกนั้นมันช่างมันเถอะครับ ผมมีบางอย่างที่อยากจะถามอาจารย์ ฉินเฟิงไม่พลาดโอกาสดังกล่าว เขาเอ่ยถามข้อสงสัยเกี่ยวกับรูนของตนเอง และปัญหาบางอย่างที่หากไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็ยากจะเข้าใจ เฉิงเชาอธิบายให้แก่ฉินเฟิง ทั้งสอบถาม ตอบแก่กันและกัน เวลาไหลผ่านไปอย่างช้าๆ จนกระทั่งเสียงระฆังดังขึ้น บ่งบอกว่าถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว อาจารย์ ผมขอโทษนะครับที่รบกวนซะนาน เย็นนี้ให้ผมเลี้ยงมื้อค่ำอาจารย์เป็นการตอบแทนนะครับ ไม่ต้องหรอกนะ เธอไปเถอะ อย่าได้คิดจะติดสินบนอาจารย์เชียว <laughs> ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับอาจารย์ ฉินเฟิงเต็มใจที่จะสุภาพกับเฉิงเฉาเพื่อสร้างความประทับใจให้แก่อีกฝ่าย เพราะเฉิงเฉามีบุคลิกที่อ่อนโยน เป็นคนจริงใจ และมีความรับผิดชอบในฐานะอาจารย์ที่ดี และยังถูกหลอกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจได้ง่ายเช่นกัน หลังจากร่างของฉินเฟิงเดินหายไป เฉิงเฉาก็ยังคงนั่งขบคิดถึงคำถามหลายข้อที่ฉินเฟิงถามเขา แต่สักพักเจ้าตัวก็ชะงักไป อ้าว ลืมไปซะสนิทเลย ไม่ใช่ว่าฉันเรียกฉินเฟิงมาเพื่อจะตักเตือนเรื่องหยางเฟิงหรอกเหรอ ถูกไอเด็กคนนี้ต้มเอาซะแล้ว เฉิงเฉาพอนึกขึ้นได้ ก็ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี อีกด้านหนึ่ง ที่หน้าประตูโรงเรียน ฉินเฟิงกับโจฮาวได้มาพบกันไอ้บ้าเอ้ย บอกฉันมาเร็วๆเลยนะ ว่าพวกเราจะเข้าร่วมปฏิบัติการปราบปรามกองทัพซากศพกันได้ยังไง ช่วงระหว่าง2 วันนี้ ฉันรวบรวมข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับที่นั่นมาให้แล้วด้วยนะ